สวัสดีค่ะอาจารย์กิ่งฟ้าเองนะคะ ตอนนี้ช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะ มีปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณจะเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เนื่องจากหลาย ๆ ท่านทักมาหาอาจารย์หลังไมค์ว่าอยากที่จะสนับสนุนช่องของกิ่งฟ้านะคะ แต่อาจารย์เองไม่รับโอนใด ๆ ส่วนตัวนอกจากท่านที่รับพี่หินมงคลไปดูแล และอาจารย์เองก็งดดูดวงส่วนตัวมาร่วม ห้า ปีแล้วนะคะ ช่องทาง Super Thanks ของ YouTube เป็นช่องทางที่ปลอดภัยมากที่สุดนะคะ อาจารย์จะได้ส่วนแบ่งจากทาง YouTube เพื่อมานำปรับพัฒนาช่องเป็นขวัญกำลังใจให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไป และที่สำคัญกิ่งฟ้าจะแบ่งส่วนทำบุญเป็นประจำอย่างที่อาจารย์ทำนะคะ ก็กราบขอบพระคุณหลาย ๆ ท่านที่ส่ง Super Thanks กันมา แล้วก็ขอบคุณหลาย ๆ ท่านที่กดติดตามเป็นกำลังใจ แล้วก็สนับสนุนกิ่งฟ้าตลอดมานะคะ ขอให้พวกคุณมีความสุขมีความเจริญมาก ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำเลยนะคะ เข้าสู่ช่วง KF's Xtra อย่างเช่นเดิมนะคะ จะเป็นคอนเทนต์ที่เพิ่มเข้ามาในช่องค่ะ ส่วน Pick a Card Pick a Stone ที่จะเห็นเป็นพี่หิน Lucky Charm Stone ที่เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์นะคะ เห็นแต่มือกับไพ่ไม่เห็นหน้าอาจารย์แบบนี้ยังคงมีต่อไปไม่เปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ อันนั้นคือ original เลยนะคะ แต่อันนี้จะเป็นคลิปที่มาเพื่อที่ตัวอาจารย์เอง แล้วก็ตัวคุณจะได้ไม่เบื่อ เห็นหน้าบ้างไม่เห็นหน้าบ้างสลับไปเป็นประจำ ถ้าคุณติดตามอาจารย์ก็ก็จะทราบนะว่าอาจารย์ทำสลับอยู่แล้วนะคะ ส่วน วันนี้นะคะ <laughs> เนื่องจากทุกๆคลิปนะคะ คนก็จะแซวเดี๋ยวอาจารย์แต่งหน้าบ้างไม่แต่งหน้าบ้างวันนี้แต่งหน้านะคะ <laughs> ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ไม่แต่งหน้าก็ไม่ต้องตกใจนะคะ แต่วันนี้มาจัดเต็มนะคะ เพราะเดี๋ยวอาจารย์ต้องไปงานต่อนะคะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เพื่อไม่การเสียเวลานะคะ เรามาเข้าสู่หัวข้อตามที่อาจารย์ขึ้นเอาไว้เลยนะคะว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เกิดขึ้นกับคุณโดยที่เราอาจจะไม่ได้คาดคิดหรือคาดฝันเอาไว้นะคะโดยการเลือกไพ่ทั้งหมด สาม กองนะคะ แต่เลือกเพียงหนึ่งกองแต่เพียงเท่านั้นที่เรารู้สึกว่าถูกตาต้องใจมากที่สุดนะคะะเดี๋ยวอาจารย์จะเริ่มแนะนำเลย อันนี้รอบนี้จะเป็นไพ่แบบสีสันค่อนข้างฉูดฉาดนิดหนึ่งต้องเรียกว่านิดหนึ่งนะคะอ่ะประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มแนะนำกันเลยดีกว่านะคะ กองที่หนึ่งนะคะอ่าจะเป็นไพ่ชื่อว่าดวงอาทิตย์ค่ะ เลือกเพียงกองเดียวพอนะคะ ทุกท่านช่องของอาจารย์พูดชัดเจนนะ กองที่หนึ่งนะคะเป็น ไพ่ชื่อว่าพระอาทิตย์ค่ะ หรือว่าจะเลือกจากสีก็ได้สีแดงสดเลยนะคะ โอเค ถ้าชอบกองนี้เก็บเอาไว้ในใจค่ะ กองที่สองนะคะจะเป็นชื่อไพ่ว่าดวงสมพงษ์ค่ะอาจะเป็นไพ่อ่าเป็นมังกรนะคะ แล้วก็สีม่วง ม่วงชมพูนิดนึงค่ะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบก็เก็บเอาไว้ในใจนะคะ ดวงสมพงษ์ค่ะ กองสุดท้ายกองที่สามนะคะ จะเป็นชื่อไพ่ว่าพระจันทร์ค่ะ พระจันทร์นะคะอ่าจะเป็นไพ่ออกแนวสีฟ้าน้ำเงินนะคะ ถ้าชอบกองนี้ก็เก็บเอาไว้ในใจนะคะ กองที่สามไพ่ชื่อว่าพระจันทร์ค่ะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้อาจารย์จะเอาไพ่ขึ้นมาทั้งหมดนะคะ เพื่อให้คุณตั้งจิตเป็นสมาธิเลยนะ ทำใจร่มๆใจเย็นๆนะคะ เริ่มค่ะ ถ้าเลือกหนึ่งกองได้แล้วนะคะ อาจารย์จะแปะ time stamp เอาไว้ด้านล่าง สามารถคลิกไปดูกองที่คุณเลือกได้เลยค่ะ ท่านที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะไพ่ชื่อว่าดวงอาทิตย์ไพ่สีแดงสดเลยนะคะใครที่เลือกกองนี้เรามาฟังคำทำนายกันเลยดีกว่าว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรกับคุณโดยที่เราไม่คาดคิดคาดฝันนะคะ เรามาดูเป็นแนวทางกันเลยดีกว่านะคะ Protection Reflection Decision โอเค ก่อนอื่นนะคะ อาจารย์ขอเริ่มทำนายเลยนะคะ คือต้องบอกว่าในเรื่องการไม่คาดคิดคาดฝันของคุณเนี่ย อาจารย์มองว่า มันจะมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจค่อนข้างชัดเจนมากเลยนะคะ อาจจะตัดสินใจว่าฉันจะอยู่ตรงนี้ดีไหม หรือจะไปทำอย่างอื่นดี หรือว่าตัดสินใจในเรื่องต่างๆในชีวิตก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องครอบครัว เอ่อ เรื่องการทำงาน เรื่องความรัก เรื่องการเงิน เรื่องการ ต่อยอดบางสิ่งบางอย่างในอนาคตนะคะ มันก็จะมีเรื่องที่เราจะต้องคิดค่อนข้างเยอะพอสมควร แต่อาจารย์กลับมองว่าเป็นการคิดเพื่อแก้ไขปัญหาหรือคิดเพื่อที่จะก่อเกิดสิ่งที่มันมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิมในอนาคตค่ะ มันจะไม่ใช่การคิดมากในทางที่เป็นทางลบเสมอไปนะคะ มันเป็นการคิดมากในทางที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมหรืออาจจะแปลว่าคุณกำลังไตร่ตรองอะไรบางอย่างที่เราเพิ่งผ่านมา บางคนอาจจะเพิ่งผ่านมรสุม ผ่านบททดสอบ ผ่านบทเรียน ราคาแพงมาก็ได้ หรือว่าผ่านความผิดหวังเสียใจอะไรก็ตามแต่มา อาจารย์ขอส่งกำลังใจให้คุณ อาจารย์เชื่อว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันเป็นแค่บททดสอบและมันเหมือนกับว่าเหมือนมาทดสอบเราว่าเออมาไม่มีบารมีไม่เกิดอ่ะประมาณนี้นะคะ อาจารย์ให้คำพูดนี้ได้เลยนะคะ แต่อาจารย์ก็มองว่าต่อจากนี้เนี่ยมันยังมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นหลังจากที่เราเจอสิ่งเหล่านี้มานะคะ คุณจะเหมือนมีความเข้มแข็งในจิตใจ คุณจะรู้ว่าจะรับมือยังไงถ้าเจอสถานการณ์ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็รวมถึงอาจารย์มองว่าใครที่เป็นคนที่หมั่นกระทำความดีในรูปแบบต่างๆ จะมีคนปกป้องรักษาคุ้มครองนะคะ อาจจะเป็นคำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง หรือตัวเราเองเนี่ยอาจจะมีคนคอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์คอยให้กำลังใจคุณคุณเหมือนกับว่ามีคนเคียงข้างคุณอยู่ตลอดเวลา คุณไม่ไม่ต้องกลัวว่าคุณจะเดียวดายหรือว่า จะ คุณจะได้รับการเยียวยาจิตใจในด้านต่างๆนะในเชิงที่ว่าอาจจะมีคนให้กำลังใจคุณเองอาจจะไปเจอผู้คนดีๆเจอสังคมที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมก็เป็นได้หรือว่ามันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างหรืออาจจะเป็นคลิปหรืออะไรที่แบบอ่าหรือแม้กระทั่งคุณอ่านี่นี่พูดอวยตัวเองนะคะมาดูคลิปของอาจารย์อาจจะได้ inspiration ได้แรงบันดาลใจได้กำลังใจได้พลังงานด้านบวกไปหรือคุณอาจจะไปเสพสื่อในด้านบวกหรืออยู่กับคนที่อาจจะเป็นคนที่มีประสบการณ์ในชีวิตมากขึ้นกว่าเราเนี่ยมามาสอนอะไรบางอย่างกับเราก็เป็นได้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากเลยนะคะในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ซึ่งเป็นการตัดสินใจของคุณนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะแล้วอาจารย์ก็มองว่าการเปลี่ยนแปลงของคุณเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับเรื่องการเงินได้ด้วยนะคะเพราะว่าพลังงานมันขึ้นคำว่าคุณเองอาจจะแปลว่ามีเงินมีทองมากขึ้นก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นคนที่ตั้งใจทำมาหากินมากยิ่งขึ้นหรือว่าสร้างอนาคตมากยิ่งขึ้นจริงๆถ้ามองอีกมุมนึงถ้าบางคนอาจจะเพิ่งเลิกลากับคู่ของคุณนะคะะไม่ว่าคุณจะเลิกลาในทางที่ดีหรือไม่ดีหรือจบกันสวยหรือไม่สวยก็ตามแต่แต่อาจารย์มองว่าถ้าตอนนี้นะคะไม่ใช่ว่าคุณเอาไปจบกับแฟนนะแต่หมายถึงว่าใครที่เพิ่งจบมาหรือว่ามันอาจจะมีวี่แววอยู่นะคะอาอาจารย์ก็มองว่าบางบางทีบางครั้งเนี่ยการที่คุณโสดเนี่ยคุณเองอาจจะไปสามารถทำอย่างอื่นได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะเหมือนประสิทธิภาพในการทำงานทำเงินหรือว่าสร้างอนาคตอาจจะดีมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้อันนี้ไม่ใช่ว่าสำหรับคนที่มีคู่แล้วไปเลิกกับแฟนไม่ใช่นะคะ <laughs> ไม่ใช่แบบนั้นใดๆทั้งสิ้นคือแค่อาจารย์จะมองว่าในแง่มุมที่มันเป็นพลังงานดีๆก็คืออาจารย์มองว่าบางคนอาจจะจบจากสิ่งที่มันไม่ดีคนที่มันไม่ใช่หรือเราไม่ใช่สำหรับเขาเราไม่ใช่เขาไม่ใช่สำหรับเรามันเป็นการจบแล้วคุณเองอาจจะมีการเหมือนฮึดสู้ในการทำอย่างอื่นให้ตัวเองประสบความสำเร็จในชีวิตมากยิ่งขึ้นมันแปลว่าโสดแล้วก็รวยก็เป็นได้แต่บางท่านอาจจะแปลว่ามีโอกาสที่จะสละโสดเลยก็เป็นได้นะคะบางท่านอาจจะแบบมีแฟนได้แต่งงานมั่นหมายมีคู่แบบสายฟ้าแลบเลยก็ได้นะคะเพราะว่าจริงๆพลังงานมันขึ้นคำว่าคุณมีโอกาสที่จะร่วมมือร่วมใจนะคะหรือว่าร่วมทำงานกับผู้อื่นมีการ collab มีการ cooperate กับผู้อื่นหรืออาจจะแปลว่าคุณเองอาจจะมีโอกาสได้คู่ได้เจอเพื่อนคู่มิตรเพื่อนเพื่อนคู่เคียงกายของเราหรือว่าเป็นคู่รักก็ได้ที่จะเข้ามาเป็นคู่บุญคู่บารมีก็เป็นได้นะคะซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจารย์มองว่ามันก็เหมือนเป็นการ ทิ้งทวนสิ่งที่มันไม่ดีและเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่มันมันโอเคมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะแต่ที่เหลือมันก็อยู่ที่ความคิดการกระทำของตัวคุณล้วนๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะะมีอะไรที่ไพ่ต้องการจะบอกอีกไหมไพ่จริงๆอ่ะมันขึ้นการเปลี่ยนแปลงชัดเจนอยู่แล้วในพลังงานของคุณเนี่ยพลังงานขึ้น Tower เกิด Temperance ขึ้นมานะคะส่วนมากแล้วมันจะแปลได้เหมือนกันบางท่านอาจจะมีการเดินทางนะคะเดินทางไปต่างประเทศเดินทางแบบอยู่ในประเทศไทยอาจจะเป็นท่องเที่ยวหรือไปทำงานหรือมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในสถานที่ทำงานหรือเปลี่ยนตำแหน่งหรือว่าตัวเองอยากที่จะไป challenge ตัวเองหรือว่าอยากที่จะไปเจอเรื่องท้าทายในการใช้ชีวิตการทำงานมากขึ้นกว่าเดิมมันเหมือนเป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้รู้สึกว่ามีแรงกระตุ้นกล้าทำมากขึ้นกล้าบุกกล้าลุยแล้วก็มีความสนุกกับมันมากยิ่งขึ้นก็ถือว่าถ้ามองอีกมุมนึงคุณเองอาจจะมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นก็เป็นได้ ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะ เพราะว่ามันเป็นการจบจากสิ่งเดิมสิ่งแล้วก็เริ่มต้นสิ่งใหม่นะคะอ่าแล้วก็พลังงานขึ้นอีกหนึ่งอย่างว่าตัวคุณเองอะค่ะจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเพราะไพ่ขึ้นคำว่าพื้นที่แห่งความสำเร็จนะคะ อาจารย์ถึงบอกไงว่าตัวคุณน่ะมันมีโอกาสที่จะเหมือนไปได้ไกลมากขึ้นกว่าเดิมก้าวกระโดดในชีวิตมากขึ้นกว่าเดิม ประสบความสำเร็จในชีวิตมากขึ้นกว่าเดิม แล้วไพ่ก็ขึ้นเห็นไหมอุปถัมภ์ค้ำชูจริงๆไพ่ขึ้นคำว่าได้รับความช่วยเหลืออ่าถ้าสังเกตพระพิฆเนศนั่งอยู่ตรงมังกรนะเนี่ยประมาณนี้นะคะ ก็คือมันจะเป็นเหมือนกับว่าคุณเองสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆ ได้ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีอำนาจบารมีมากขึ้น ได้รับประสบการณ์มาทำให้เราแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นในชีวิต เนี่ยพลังงานกองนี้คือดีมากๆ แต่แค่ว่ามันอาจจะมีเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันมันเหนื่อยใจในการตัดสินใจอะไรบางอย่าง แต่อาจารย์ก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่หลาย ๆ ท่านต้องผ่านอยู่แล้วในชีวิตมนุษย์เราอะค่ะ เราต้องเจอเหตุการณ์เหล่านี้อยู่แล้ว คือให้ชีวิตราบรื่นราบเรียบ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้คือต้องท่องเอาไว้เลย เป็นสัจธรรมของชีวิตเลยนะคะว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปนะคะ แต่ตอนนี้คุณเองอาจจะเป็นการเกิดใหม่เหมือนเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ไอ้สิ่งเดิมมันดับลงไป มันจบลงไปแล้ว ตอนนี้เราไม่ต้องไปสนใจอดีต แต่เอาอดีตมาเป็นบทเรียนและบททดสอบให้กับตัวเราได้นะคะ ฉะนั้นช่วงนี้เราบอกว่าคุณเองจะได้รับการช่วยเหลือได้รับคำว่าเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูต่างๆ ได้ด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงพลังงานขึ้นคำว่าแบ่งปันสุขนะคะ ฉะนั้นถ้าสมมติถ้าเรามีเราควรที่จะแบบเป็นการช่วยเหลือผู้อื่นเป็นการให้กำลังใจผู้อื่นก็ได้ หรือบางท่านอาจจะชอบทำบุญ หรือว่าชอบในการดูแลผู้อื่นอันนี้เป็นได้หมดเลย ช่วงนี้เลยบอกว่าคุณเองจะมีความสุขมากยิ่งขึ้น หรือว่าคุณจะเข้าใจในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็ไม่มีอะไรต้องพูดมากสำหรับกองนี้ ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบไม่คาดฝันในทางที่ดีมากๆเลยค่ะ ก็ขอให้หลายๆท่านใช้ชีวิตอย่างมีสติและปัญญามากๆเลยนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการ support ตัวอาจารย์นะคะ หรือว่าช่องของกิ่งฟ้าก็สามารถกด Super Thanks นะคะเป็นรูปหัวใจด้านล่างหรือว่าปุ่มขอบคุณได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะกองที่สองนะคะใครที่เลือกไพ่คำว่าดวงสมพงษ์นะคะอ่าหรือไพ่สีม่วงอันนี้ม่วงชมพูเนาะเรามาฟังคำทำนายกันเลยดีกว่านะคะว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรที่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเป็นแบบการเปลี่ยนแปลงฉับพลันนะคะสำหรับตัวคุณบ้างนะคะ เรามาดูเป็นแนวทางกันเลยดีกว่านะคะ Concentration Fulfillment Inner knowing โอเค อันดับแรกเดี๋ยวอาจารย์ทำนายก่อนเดี๋ยวค่อยเปิดเพิ่มนะคะ คืออาจารย์มองว่าการเปลี่ยนแปลงของคุณเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณจะจิตใจเหมือนคือต้องการแสวงหาความสงบในจิตใจอะหรือบางทีบางคนจิตใจค่อนข้างว้าวุ่น อาจารย์บอกได้คำเดียวนะคะ ถ้าเราไม่ดึงสติและปัญญาของเรามา เราเองจะไม่มีความสุขในการดำเนินชีวิต ซึ่งสิ่งที่อาจารย์บอกเสมอในทุกๆคลิป ถ้าคุณดูอาจารย์เป็นประจำคือบางทีหมั่นนั่งสมาธิบ้าง หรือว่าหากิจกรรมทำให้เกิดสมาธิ หรือว่าออกจากสิ่งที่มันไม่มีความสุขค่ะ คือหมายถึงว่าอยู่กับคนที่ไม่ toxic อยู่กับพลังงานที่ด้านบวก หรือบางคนจำเป็นที่จะต้องอยู่กับคนที่ toxic และหลีกเลี่ยงไม่ได้ ถ้าเวลาแบบเรามีเวลาอะไรต่างๆ อาจารย์เชื่อว่า จงออกจากตรงจุดนั้นนะคะมันมันต้องมีบ้างสมมตินะเราทำงานกับคนที่มัน toxic หรือเราเจออะไรที่แบบแต่ละครั้งที่เราเผชิญหน้าอยู่อ่ะมันอาจจะเจอคนที่มันทำให้เราลำบากใจไม่มีความสุขในการทำงาน แต่พอเลิกงานแล้วอาจารย์ก็ยังเชื่อว่าคุณยังไปหาเพื่อนฝูงคนที่ดีกับเราขอกำลังใจจากบุพการีหรือผู้มีพระคุณหรือว่ากับเราอาจจะไปออกกำลังกายไปเล่นโยคะหรือหรือแบบอยู่กับน้องหมาน้องแมวมันสามารถที่จะคลายความเครียดได้เยอะอะค่ะคืออาจารย์มองว่าแต่ละคนมันมีเวรที่ไม่เหมือนกัน สิ่งที่อาจารย์ให้คุณได้ก็คือกำลังใจนะคะถ้าสมมติบางคนอาจจะเผชิญหน้ากับบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ถูกใจเราเลย แต่ท่องเข้าไว้นะคะว่าสิ่งต่างๆบนโลกนี้ไม่มีอะไร perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือถูกใจเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะขอส่งกำลังใจให้คุณมากๆว่าคุณสามารถที่จะผ่านพ้นมันไปได้นะคะแค่แก้ที่ใจคำเดียวเลยนะแก้ที่ใจ แต่ถ้าบางคนบอกอาจารย์คะหนูปกติค่ะหนูมีความสุขอาจารย์ดีใจด้วยว่าเราเป็นคนอยู่เหนือดวงนะคะแต่อาจารย์ก็มองว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงว่าคุณเองอาจจะได้รับการช่วยเหลือหรือคุณไปช่วยเหลือใครและรวมถึงช่วงนี้จะมีงานวิ่งเข้าชนค่อนข้างเยอะบางคนทำงานเยอะได้ค่าคอมมิชชั่นได้เงินเยอะมากขึ้นกว่าเดิมบางท่านอาจจะมีช่องทางในการทำเงินมากขึ้นกว่าเดิมเพราะพลังงานมันขึ้นคำว่าการทำงานมากมายหรือว่าอาจจะมีหลากหลายช่องทางในการทำเงินอาจจะมีแบบลู่ทางในการทำมาหากินที่ดีมากยิ่งขึ้นมีเหมือนประหนึ่งว่าพบแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะคะอาจจะเจอสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะแต่อาจารย์ก็มองว่าต้องเคลียร์สภาวะด้านลบในใจออกออกไปก่อนนะคะแล้วเดินหน้าเจอสิ่งดีๆนะคะบางคนที่อาจารย์เห็นน่ะคอมเมนต์มันจะเห็นได้เลยว่าเรามีพลังงานแบบไหนนะคะคือบางคนคอมเมนต์แบบไม่ได้ใจความในเชิงว่าดุด่าว่าคนอื่นอย่างเงี้ยหรือว่าอาจารย์เข้าใจนะมาระบายอันเนี้ยแต่แต่สุดท้ายแล้วการที่บางทีบางครั้งเนี่ยเรา เราเองไปส่งพลังงานออกไปจากตัวในทางที่ลบเราเองจะเจอสิ่งลบๆตามมาด้วยเช่นเดียวกันสู้เปลี่ยนทัศนคติความคิดแล้วส่งพลังงานดีๆให้กับผู้อื่นอาจารย์เชื่อว่าสิ่งดีๆสิ่งดีงามพลังงานได้ดีๆจะดึงดูดเข้ามาหาตัวคุณมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะคะแล้วจริงๆคุณเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความสามารถแต่บางทีบางครั้งคุณอาจจะมีความ perfectionist คือต้องเป๊ะต้องดีไม่ดีฉันไม่ทำมันทำให้เราตึงเครียดตึงมากเกินไปก็ไม่ดีหย่อนลงไปบ้างก็ดีนะคะอ่าฉะนั้นเลยบอกว่าช่วงนี้เนี่ยอาจารย์ก็ยังยังมองอีกมุมหนึ่งว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีอะไรที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงว่าคุณจะเข้าใจสัจธรรมหรือชีวิตมากยิ่งขึ้นก็เป็นได้นะอาจารย์มองเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเพิ่ม บางท่านอาจจะมีโอกาสทำอะไรเดิมๆนะคะ กลับไปทำอะไรเดิมๆนะคะ มากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็บางท่านอาจจะมีการลงทุนทำอะไรไปแล้วรอผลกำไรที่จะตามมา แล้วก็พลังงานขึ้นคำว่าตัวเราเองอะค่ะ อาจจะมีคน support จริงๆนะคะ มีคนคอยช่วยเหลือ ได้รับกำลังใจที่ดี แล้วก็คุณเองอะค่ะจะมีการก้าวกระโดดในเรื่องการเงินของคุณดีมากขึ้น เขาเรียกว่าฟื้นตัวค่ะ บางคนอาจจะบอกว่าดวงฟื้นตัวแต่การเงินยังไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันมองเป็นคำว่าฟื้นตัวค่ะ มันเป็นดวงพลิกฟื้นอะจากร้ายกลับกลายเป็นดี มันเป็นคำว่าฟื้นตัว แต่บางคนถ้าดีอยู่แล้วก็ยิ่งดีมากยิ่งขึ้นนะคะ มันเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นการหมุนเวียนสิ่งที่มันไม่ดีออกไป แล้วดึงดูดสิ่งดีๆที่จะเข้ามานะคะ มันอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่มันกระทบกระเทือนจิตใจ แต่อาจารย์เชื่อว่าถ้าคุณหมั่นฝึกสมาธิหรือสวดมนต์บ้าง หรือว่า ทำยังไงก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีจิตที่มันมันมันมีความสุขที่อยู่ในตัวค่ะ เสพสื่อที่เป็นด้านบวกฟังธรรมะฟังอะไรอย่างเงี้ย หรือฟังเพลงปรับสมาธิบ้าง มันจะช่วยคุณได้เยอะ มันจะแก้ไขได้จริงๆ ถ้าเราไม่แก้ไขตัวเราเอง ไม่มีใครมาแก้ไขด้วยตัวของตัวแบบตัวคนอื่นมาแก้ไขตัวเราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่ากับเท่ากับตัวเราดีที่สุดนะคะ แต่อาจารย์ขอส่งกำลังใจให้คุณอยู่ดีนะคะ เพราะว่าไม่ว่ายังไงก็ตามแต่คือเราเป็นมนุษย์อะมันมีรักโลภโกรธหลง อาจารย์ยังเป็นเลยนะคะ มันเป็นบางทีบางครั้งวันนี้เป็นวัน good days อีกวันหนึ่งเป็นวัน bad bad days เราก็ไม่รู้ได้ใช่ไหมคะ ฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือถ้าเรามีความ เขาเรียกว่า stable ในจิตใจ คือจิตใจเรามั่นคง ไม่ว่าอะไรที่มันเหมือนพายุโหมกระหน่ำเข้ามา มันจะสามารถจัดการได้นะคะ อาจารย์ก็ขออวยพรให้คุณมีสติและปัญญาที่ดีติดตัวนะคะ อาจารย์เชื่อว่าถ้าเรามีสติปัญญาที่ดี มันจะดึงดูดสิ่งดีตามมาหาตัวเราเองได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ย บางท่านอาจจะมีมีสิ่งที่ต้องฝ่าฟัน มีสิ่งที่ต้องสู้ต้องไฟ แต่อาจารย์เชื่อว่าการที่คุณลงแรงในการทำอะไรบางอย่างช่วงนี้เนี่ย มันจะไม่เสียแรงเปล่า เรียกว่าต่อสู้หรือไฟท์แล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือได้ดี แต่มันอาจจะช้าลงนิดนึง หรือว่ามันอาจจะใช้เวลานิดนึง แต่อาจารย์เชื่อว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามนะคะ ถ้ารีบด่วนเกินไปมันจะพลิกแพลงเนาะ แต่อาจารย์มองว่าช้าแล้วดีไปอย่างเต่าแต่มีความมั่นคงนะคะ แล้วก็รวมถึงคุณเองอะค่ะ มันจะฝ่าฟันได้ทุกอุปสรรค ไม่ว่าอะไรเข้ามาหาตัวคุณ อาจารย์เชื่อว่าคุณสามารถที่จะลุยฝ่าอุปสรรคตรงนั้นไปได้แน่นอนนะคะ คุณไม่ต้องกลัวเลย เพราะว่าคุณเองอาจจะมีประสบการณ์ในชีวิตเยอะขึ้น บางท่านอาจจะได้รับการช่วยเหลือก็เป็นได้นะคะ แต่กองนี้ขอเตือนอีกหนึ่งอย่างก็คือ อย่าพยายามใจอ่อนหรือขี้สงสารจนทำให้ตัวเราเองเดือดร้อน จะช่วยเหลือคนอื่นช่วยเหลือได้ แต่อย่าช่วยจนกระทั่งตัวเราเองเดือดร้อน หรือเอาตัวเองไปเข้าไปเกี่ยวกับปัญหาทุกปัญหาจนกระทั่งเราเองไม่มีความสุขนะคะ แต่ถ้าบางคนเป็นอาชีพที่ต้องแก้ไขปัญหาให้ตัวคนอื่น คือมันต้องรับปัญหาเพราะเราเป็นเป็นตัวแก้ไขเนาะ หรือเป็นที่ปรึกษาอะไรต่างๆเนี่ย อาจารย์มองว่าช่วงนี้งานจะวิ่งเข้าชนเยอะนะคะ หรือเป็นอาชีพที่จะต้องแบบแก้ไข ปรับปรุงหรือแม้กระทั่งเป็นช่างซ่อมอย่างเงี้ยคือได้หมดเลยนะคะหรือเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นให้คำแนะนำหรือใช้คำพูดในการโน้มน้าวจิตใจคนหรือว่าปลอบประโลมคนอ่ะสมมติไอ้เห็นภาพชัดเจนเลยเป็นหมออ่าอย่างเงี้ยเป็นได้หมดเลยคือช่วงนี้จะค่อนข้างดีนะคะเป็นพิเศษนะคะอ่าแต่ไม่ใช่ว่าอาชีพอื่นไม่ดีนะดีนะคะแต่อันนี้คือที่อาจารย์พูดคือมันจะแบบดีขึ้นกว่าเดิมดีมากๆอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ช่วงนี้คุณจะมีโอกาสใหม่ๆที่จะยื่นเข้ามาหาตัวคุณเป็นโอกาสที่เรียกว่าโอกาสที่ดีอะค่ะในเชิงที่ว่าบางคนอาจจะเจอโอกาสที่จะในการทำงานเจอโอกาสใหม่ๆที่จะพบปะผู้คนมากขึ้นกว่าเดิมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมว่ามีอะไรที่ไพ่ต้องบอกเพิ่มไหมอ่าไพ่ขึ้นว่าลงมือทำแอบเขาพูดเลยนะอย่าขี้เกียจจงลงมือทำอย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้อย่าดูถูกตัวเองถ้าใครจะดูถูกเราปล่อยเขาเพราะสุดท้ายกรรมเป็นของใครของมันกรรมเป็นเฉพาะของบุคคลจริงๆนะใครพูดยังไงได้อย่างนั้นถ้าเราพูดไม่ดีใส่คนอื่นก็เป็นอย่างนั้นถ้าใครพูดไม่ดีใส่เราเขาก็เป็นอย่างนั้นไม่ต้องไปสาปแช่งเขากรรมมันมีจริงแต่แค่ว่ามันจะอยู่ที่ช่วงเวลาไหนที่มันจะเล่นงานเท่านั้นเองนะคะแล้วไพ่ขึ้นว่าผู้กล้าหาญพลังงานของคุณช่วงนี้คุณจะมีอำนาจมีบารมีหรือว่าคุณเองจะกล้าบุกกล้าลุยในการทำสิ่งต่างๆให้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นแต่มันจะมีโอกาสที่เราเองอะค่ะมันจะเหมือนช้าช้าๆนิดนึงแต่มันจะได้ดีนะคะช่วงนี้มีเรื่องที่ต้องคิดทบทวนนะคะมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจอ่าบางอย่างนะคะแต่เป็นการคิดทบทวนในเชิงที่ว่าทำดีไม่ดีอะไรเงี้ยแต่อาจารย์เชื่อว่าคุณจะหาคำตอบได้แล้วก็ไพ่ขึ้นคำว่า มีการเหมือนแบบ เหมือนปักหลักทำอะไรบางอย่างเหมือนมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็พลังงานขึ้นคำว่าคือกองนี้มันจะเป็นกองที่เหมือนกับว่าบุกลุยจริงๆนะอ่ะอาจจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะอาตัวพูดตรงๆนะเพราะว่าพลังงานกองนี้มันออกแนวเกี่ยวกับเรื่องงานเงินและก็แม้กระทั่งเรียนฉะนั้นช่วงนี้แบบถ้าคุณตั้งใจอ่านหนังสือตั้งใจทำมาหากินตั้งใจทำงานมันก็เหมือนกับว่าสอบผ่านสอบได้ประสบความสำเร็จได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมอ่ะแต่มันอาจจะเหนื่อยนิดหน่อยปาดเหงื่อหน่อยแต่อาจารย์ก็เชื่อว่ามันไม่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 เหนือไม่ไม่ไม่มากกว่าความที่คุณเองทำไม่ได้คือมันเหมือนกับว่าความสามารถคุณสามารถทำได้อะค่ะแล้วก็ไม่เหนือความสามารถ เอ่อที่เราจะทำไม่ได้โอเคไหมเออคือก็คือคุณสามารถทำได้ความสามารถคุณมีคุณเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดนะคะแต่แค่ว่าอย่าตึงจนเกินไปเท่านั้นเองแล้วไพ่ขึ้นอภิมหาเศรษฐีถ้าคุณตั้งใจทำอะไรต่างๆเงินมันเป็นของคุณคุณมีโอกาสกอบโกยทรัพย์มีโอกาสที่จะดึงดูดในเรื่องการเงินเข้ามาดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะอ่ะฉะนั้นกองนี้มันจะเป็นกองเฮงๆรวยๆเก่งหล่อสวยนะคะเก่งเฮงดีอะประมาณนี้นะคะคือมันจะมีสิ่งต่างๆดีๆที่มันจะเหมือนครอบเข้ามาหาคุณหรือดึงดูดเข้ามาหาตัวคุณนะคะแล้วก็พลังงานก็ขึ้นคำว่ามีคนอุปถัมภ์ค้ำชูมีคนเมตตาคุณจะเป็นที่รักแก่คนพบเห็นดวงของคุณค่อนข้างมีความโดดเด่นอยู่นะอ่าแต่ก็อย่างที่บอกคือเอ่อช่วงนี้มันเหมือนกับว่า คือทำอะไรก็ตามแต่มักที่จะ เหมือนได้ดีมากคนอื่นจนกระทั่งบางทีคนอาจจะอิจฉาริษยาเราก็ได้นะคะเป็นได้หมดเลยฉะนั้นเลยบอกว่าไม่ต้องไปใส่ใจถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะคุณกำลังที่จะได้ดีแล้วนะคะอย่าไปเอาอะไรมาขัดขัดขาตัวเองนะคะนะแล้วก็เนี่ยชัยชนะจะเป็นของตัวคุณนะคะแต่มันอาจจะต้องใช้เวลาในการฝ่าฟันนิดนึงแต่ชัยชนะที่คุณกำลังรอคอยมันจะเป็นชัยชนะที่ใสสะอาดและเป็นชัยชนะที่หอมหวานมากๆอ่าต้องพูดแบบนี้เลยนะคะเอาเป็นว่าก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะกองนี้ค่อนข้างโดดเด่นนะคะแบบในในด้านที่แบบอาจารย์บอกไปในเวนึงเลยนะคะแล้วก็อาจารย์เชื่อว่าคุณมีกำลังใจในการทำแน่นอนเพราะอาจารย์จะมอบกำลังใจตรงนี้ให้กับคุณแล้วก็ขอให้คุณมีพลังงานด้านบวกไปส่งต่อให้กับผู้อื่นด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการ support ตัวอาจารย์หรือ support ช่องของกิ่งฟ้านะคะสามารถกด Super Thanks เป็นปุ่มรูปหัวใจนะคะหรือว่าปุ่มขอบคุณได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่านบ๊ายบายค่ะกองสุดท้ายนะคะเป็นกองที่ชื่อว่าพระจันทร์นะคะเป็นไพ่สีน้ำเงินสีฟ้าแบบนี้นะคะเรามาฟังคำทำนายกันเลยดีกว่านะคะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เกิดขึ้นกับคุณแบบฉับพลันหรือรวดเร็วทันใจนะคะอ่ะเรามาดูเป็นแนวทางกันเลยดีกว่านะ Relaxation Harmony Steadfastness โอเคอ่ะสิ่งอันดับแรกที่อาจารย์เห็นนะคะการเปลี่ยนแปลงของคุณเนี่ยอาจารย์มองว่าตัวคุณเองจะสบายใจมากขึ้นมันเป็นไพ่ของความสบายใจเป็นไพ่ของเสน่ห์คือกองนี้จะค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องเสน่ห์มหานิยมอ่าโดดเด่นในเรื่องคำว่ามีคนรักคนเมตตาโดยตรงนะคะบางท่านอาจจะมีคำว่ามีคนให้ความสนใจเรามีเสน่ห์แรงดึงดูดที่จะดึงดูดใครสักคนหนึ่งเข้ามาหรือดึงดูดสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตมันไม่จำเป็นต้องเป็นความรักเสมอไปนะคะมันอาจจะดึงดูดกัลยาณมิตรมิตรภาพดีๆดึงดูดในเรื่องการเงินการงานหรือว่าการเรียนที่ดีมันจะมีการดึงดูดอะไรบางอย่างดีๆที่จะเข้ามาและรวมถึงคุณจะมีอาวุธครบมือค่ะมันเหมือนกับว่าคุณสามารถที่จะจัดการไม่ว่าจะมีปัญหาหรืออุปสรรคหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันท้าทายเข้ามาในชีวิตคุณสามารถจัดที่จะจัดการมันได้แบบดีมากๆคือจัดการได้อยู่หมัดมากๆเลยนะคะในช่วงนี้นะคะอู้แต่กองนี้ค่อนข้างเด่นเรื่องเสน่ห์ตั้งแต่ต้นจริงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงที่อาจารย์จะเห็นคืออะไรอ๋อพลังงานอ่ะมันขึ้นคำว่าคือช่วงนี้บางท่านเนี่ยมีโอกาสที่จะออกจากงานที่เดิมไปทำงานที่ใหม่แต่บางท่านอาจจะแปลว่าอยู่งานที่เดิมแต่อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆมีเรื่องที่ท้าทายความสามารถเข้ามานะคะอาจจะแปลว่าต้องบุกต้องลุยต้องทำงานเยอะนะคะหรือมีเรื่องที่เราต้องจัดการถ้าเราเป็นหัวหน้าคนอาจจะแปลว่าได้รับคำสั่งมาอีกทีเพื่อที่จะต้องมา take care ดูแลพวกลูกน้องของเราแต่ถ้าบางคนเป็นลูกน้องบางท่านอาจจะแปลว่ามีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหรือว่าอาจจะได้แรง support ที่ดีมาจากคนที่อยู่เบื้องบนนะคะก็คือแบบเจ้านายเราอะไรประมาณนี้นะคะอ่ามันเหมือนกับว่าคนอื่นจะเข้าใจเรามากขึ้นแต่หนึ่งอย่างที่อาจารย์ก็ขอเตือนทำอะไรก็ตามแต่ต้องมีความรอบคอบอย่าเขาเรียกว่าอย่าสะเพร่า อย่าอย่าทำอะไรอย่างความรวดเร็วจนเกินไป ถ้าบางทีเรารวดเร็วมากเกินไป มันไม่มีความรอบคอบ อาจจะเกิดความผิดพลาด แล้วจะโดนตำหนิและโดนว่ากลับมานะคะ อันนี้คือเป็นคำเตือนเพิ่มนะ เพราะพลังงานขึ้นเตือนขึ้นมาเลย แต่หนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นคือว่าคุณเองจะมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้น มีความมั่นคงในความรู้สึก หรือคุณเองอาจจะกล้าทำสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็บางท่านอาจจะแปลว่ามีการออกจากนอกกรอบตัวเอง หรือเขาจะเตือนว่าควรออกนอกกรอบจากสิ่งที่เราเป็นบ้างนะ เพื่อสีสันของชีวิต เพื่อความสำเร็จของชีวิต เพื่อสิ่งใหม่ๆที่จะตามเข้ามาในชีวิตที่มันดีมากขึ้นกว่าเดิม ฉะนั้นมันแปลว่าเหมือนเราจะเติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะ ประมาณนี้ เหมือนเป็นต้นไม้ที่เราพรวนดินลงไปแล้วรออ่าต้นต้นกล้าตรงนี้มันแบบ ผลิตดอกออกผลอะไรอย่างเงี้ย คุณกำลังที่จะเป็นตรงจุดนั้นแหละที่มันดีมากขึ้นกว่าเดิม คุณเองช่วงนี้นะคะ อาจจะมีพอที่จะพอไปทำบุญช่วยเหลือคนอื่น หรืออาจจะแปลว่ามีคนมาช่วยเหลือเราก็ได้เป็นได้หมดเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะอาจจะมองอีกมุมนึงว่าคุณจะมีอำนาจมีบารมีนะคะ ได้แรง support มาดีมากๆจากหลายๆฝ่ายนะคะ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีไพ่ขึ้นการวางแผนอย่างที่อาจารย์พูดแต่ต้น การวางแผนช่วงนี้จะมีการวางแผนทำอะไรใหม่ๆนะคะ หรือบางคนอาจจะมีการวางแผนไปต่างประเทศไปเที่ยวไปทำงาน หรือเดินวางแผนที่จะเรียนต่อ วางแผนที่จะทำมาหากินขยายธุรกิจต่อก็เป็นได้นะคะ และไพ่ก็ขึ้นคำว่าพื้นที่แห่งปัญญา มีการเรียนรู้เกิดขึ้น คือกองนี้โดดเด่นในเรื่องการเรียน โดดเด่นในเรื่องอ่าความรักได้ด้วย โดดเด่นในเรื่องคำว่าเสน่ห์ในเรื่อง ความคิดทัศนคติมันทำให้เราดูมีเสน่ห์ มีคนอาจจะให้แรง support จากความคิดของเราเป็นได้หมดเลยนะคะไพ่พระพิฆเนศขึ้นมาอย่างเงี้ยเป็นพื้นที่แห่งปัญญาดีมากๆเลยนะคะ อาจารย์มองว่าคุณจะแก้ไขด้วยสติและปัญญาได้ดี ถ้าไม่ว่าอะไรก็ตามเข้ามาคือมันทำอะไรคุณไม่ได้เลยอะค่ะ แล้วก็ถ้าบางคนต้องการที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องการเรียนการศึกษาไม่ว่าจะเรียนเพื่อต่อยอดในการทำงาน หรือเรียนเพื่อเข้ามหาลัยหรือเรียนต่อปริญญาต่างๆ หรือว่ามีวิทยานิพนธ์หรืออะไรก็ตามแต่ช่วงนี้คือทำได้ดีมากๆ แค่อย่าขี้เกียจขยันนะคะไพ่ขึ้นการกำเนิดบางท่านอาจจะแปลว่าบางคนอาจจะมีบุตรมีลูก หรือว่าอาจจะรับน้องหมาน้องแมวมาก็ได้ หรืออาจจะมีสมาชิกเข้ามาใหม่นะคะเนี่ยมันเป็นได้หมดเลยอาจจะมีแบบการเปลี่ยนแปลงในการรู้จักคนเพิ่มนะอ่าเนี่ยเป็นสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ที่สำคัญคืออาจารย์มองว่ากองนี้มีโอกาสที่จะเจอคู่อ่าคู่ในทางที่ดีหรือไม่ดีมาแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล อาจารย์บอกได้แค่ว่าวันนี้คนให้ความสนใจเรา มีคนอาจจะแอบชอบเราหรือเราเข้าไปจีบใครก็อาจจะมีโอกาสจีบติดนะคะ หรือว่าอาจจะมีใครสักคนที่เป็นพื้นที่เหมือนเหมือน safe zone ของเราที่เราจะคุยกับเขาแล้วรู้สึกอบอุ่นใจนะคะ แล้วช่วงนี้คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยไพ่ขึ้นสองรอบเลยนะคะ เขาอาจจะขึ้นเตือนหรือว่าตอนนี้คุณอาจจะสบายใจก็ได้นะ มันเป็นได้สองกรณีเพราะนี้ทำนายกว้างต้องเข้าใจด้วยนะคะไพ่ขึ้น relaxation ไพ่ขึ้นการพักผ่อน ฉะนั้นสองใบนี้ที่ขึ้นมาอาจจะแปลว่าเธอเธอที่ดูอาจารย์อยู่เนี่ยเธอไปพักผ่อนบ้างนะทำงานหนักไปเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อีกมุมน้องอาจจะแปลว่าเฮ้ยช่วงนี้คุณจะสบายใจมากขึ้นคุณจะมีความสุขมากขึ้นไว้แกอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอารมณ์นี้นี่เหมือนเพื่อนเพื่อนสาวคุยกันนะคะก็คือแบบช่วงนี้เนี่ยพักบ้างแล้วก็เที่ยวบ้าง life balance บ้างนะคะบางทีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคืออาจารย์จำชื่อไม่ได้ว่าใช้คำอะไรนะแต่เพิ่งไปฟังมาว่าเฮ้ยบางทีบางครั้งเนี่ยเราอาจจะแสวงหาความสุขให้ตัวเองบ้างโดยการลดในการทำงานลงบ้างแต่ไม่ได้ลดประสิทธิภาพนะบางคนทำงานเยอะเกินไปอะไรก็งานงานงานจนลืม ว่าเราต้องดูแลตัวเองดูแลคนรอบข้างพักผ่อนบ้างลืมบางคนอาจจะสนุกในการทำงานก็จริงแต่ ถ้าบางทีบางครั้งเราอาจจะลดบางอย่างลงเพื่อความสุขเพื่อความสบายใจเพื่อการพักผ่อนของตัวเราเองบ้างก็ดีนะคะประมาณนี้นะฉะนั้นเลยบอกว่าช่วงนี้ใจเย็นใจร่มๆแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆทำตามแผนการค่อยๆเขาเรียกว่าสมมติบางคนอาจจะกำลังทำธุรกิจอะไรบางอย่างค่อยๆไปตามแผนการไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องไปแบบเขาเรียกว่า ทำแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะต้องแบบต้องทำฉันต้องเอาชนะเจ้าชนะคู่แข่ง แข่งกับตัวเองดีที่สุดนะคะไม่ต้องกลัวตรงจุดนี้เลยถ้าเรามีดีใครก็มาทำอะไรเราไม่ได้ทุกทุกคนมีแนวทางมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองอยู่แล้วนะคะแล้วไพ่ขึ้นจุดสูงสุดเห็นไหมบางคนอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหรือมันแปลว่าตอนนี้เนี่ยคุณกำลังที่จะแบบเหมือนยิ่งสูงยิ่งหนาวอ่ะแต่อาจารย์ก็มองแบบนี้นะว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวแล้วยังไง <laughs> แล้วยังไงคือมันได้ดีอย่าไปกลัวคนอื่นถ้าสมมติใครมาทำอะไรเราไม่ได้ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะแล้วอาจารย์ก็มองว่าตัวคุณเองจะมีความคิดที่มันโตขึ้นความคิดที่มันเข้าใจชีวิตมากขึ้นแล้วก็ความคิดในการที่จะ เอ่อไปให้กำลังใจคนอื่นนะคะคือมีมีพอที่จะให้ผู้อื่นอ่ะมันอาจจะไม่ใช่แค่เงินนะมันมันเป็นคำว่าความคิดกำลังใจที่จะให้คนอื่นอาจารย์พูดเสมอยิ่งให้คุณยิ่งได้ไม่ว่าจะเป็นการให้แบบ ให้อะไรก็ตามแต่ที่เรารู้สึกว่าเราไม่เดือดร้อนที่จะให้แล้วเป็นเป็นเหมือนแบบแล้วทำให้คนอื่นยิ้มได้มีความสุขได้นะคะอ่าฉะนั้นก็จงทำในสิ่งที่ไม่ทำให้เราเดือดร้อนแล้วก็ไม่ผิดศีลธรรมแค่นั้นพอนะคะอ่านอกนั้นก็ไม่มีอะไรจะต้องบอกแล้วนะคะก็ขอให้คุณแบบมีเสน่ห์เป็นที่รักเป็นที่เมตตาแบบนี้จงมีสติและปัญญาที่ดีอย่าลืมพกสติและปัญญาไม่ว่าคุณทำอะไรก็ตามแต่อาจารย์เชื่อว่าความสำเร็จหรือความดีงามจะตกเป็นของคุณแน่นอนนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการ support ช่องของกิ่งฟ้านะคะหรือตัวอาจารย์เองก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ปุ่มรูปหัวใจด้านล่างหรือว่าปุ่มขอบคุณด้านล่างได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ลาไปก่อนนะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ